บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้า
อาจจะคิดว่าตอนนี้อุ่นอยู่ที่ เครื่องตกหลุมอวกาศอยู่ แต่จริงไม่ใช่สาเหตุมาจากน้องคนนี้
ที่ฉันตั้งใจให้เธอ
เล่นเก่งมากอ่ะ ไม่ทำอะไรเลย ตัวลอยแล้ว
ปากการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลา
ขอสามคำสำหรับวิชาดูงาน
เหนื่อย react เหนื่อย react เหนื่อย react
ขอสามคำสำหรับวิชาดูงาน
เวียงทำไมเวียงทำไมเวียงทำไม
ยุติธรรม ยุติธรรม ยุติธรรม
ขอสามคำสำหรับวิชาดูงาน
สอบทำไม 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 สอบทำไม
น้องโอวานะครับ
ขอบคุณค่ะ